เฮ็ดหยัง
ต้อยก้นบักหอยแกง
ตอกก้นหอย
ต้อย
เด้ ก้นหอยเป็นหยังคือต้องเฮ็ดแบบนี้แม่ป้าเวลาแกงหอยจูบ
เอามันก็จูบบ่ออกก็ต้องฟันก้นมันซั่นตัว
เด้ ฟันก้นหันจูบบ่ออกก็คือจั่งเอาไม้ไป
เอาไม้ไปอยู่มันจูบบ่ออกก็ต้องได้เอาไม้จิ้มมันละ
เด้
คนมีแต่คนขี้คร้านคนมักง่ายล่ะบ่ต้อยก้นแกงนี่ คนเพิ่นขยันเพิ่นบ่ นั่นดอกเพิ่นบ่แจงถึงก้นนั่นดอก
แม่ป้าสิแกงบักหอยจูบจ้ามื้อนี้ หอยจูบเพิ่นต้อยก้นก่อนจ้า อีแม่บ่ได้เอามืออันฟันได้แล้วเอาอันแนวหนีบหมากแล้วว่าหนีบแก๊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 บออก
แนวนี้มากอีหยังลูกโปกมันเอาไปแล้ว
มีอยู่เด้อล่ะ
มีกูก็บ่เอาดอก
ตั้งแต่ตาหมากแล้ว แต่จะเอาบ่เฮาจะเอาแต่อัน
บ่บ่
เด้ จะบ่เคยใส่เนาะจะเอาแต่นั้นอืม
กูบ่ถนัด
ที่อ่อมหอยใส่ผักปังจ้ามื้อนี้ แม่ป้าทำอะไรคะ
เลี้ยงบักหอย
โอ้หอดแกงหอด แกงบักหอยแล้วจ้า โอ้แกงบักหอยอีหลีด้วยเนี่ย ใส่น้ำ
แกงบักหอยคักๆนี่แหละ
ใส่น้ำหลายนะ บ่ใส่
ใส่น้ำเพียใส่ข้าวเบียร์สันด้วย
อ๋อ
ใส่ข้าวเบียร์มันก็อืดขึ้นสันด้วย
เตี๋ย ปกติแม่ป้าแล้วสิบ่ใส่อั่น บักน้ำหลายบัดนี้นะจ้าเกีย
แกงหอยเพิ่นบ่ใส่น้ำหลายดอกอันนี้เพีย ข้าวเบียร์มันสิอืด
เตี๋ย ใส่ปลาร้าพันปีลงไปแล้วจ้า น้ำปลาจ้า
ใส่ซ้ำนี่ล่ะน้ำปลา
อาหารอีสาน
ปลาแดกผงชูรสซ้ำนี่ล่ะ
น้ำปลากับผงชูรสจ้าใส่เกียบนะ
ใส่น้อยนึง
น้ำปลาร้าจ้าทำนี่ละ สองอย่างสามอย่างจ้า
ใส่ข้าวเบียร์แล้วก็ใส่
แกงบัก
มันนั่นแล้วก็สุกแล้วก็ใส่ผักลงไปกันด้วย
เดือดแล้วจ้า
ใส่แล้ว ใส่ข้าวเบียร์ลง
เอาข้าวเบียร์ลง
ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกใส่แล้ว
นี่ข้าวเบียร์ลงมาเนี่ยน้ำเดือดอุดๆแล้วข้าวเบียร์ด้วยนะจ้าอีแม่ปลาตำ ข้าวเบียร์ก็คือเขามาเขาสารมาเนี่ยแหละ
ตะกี้ก็แม่เพิ่นแจงเพิ่นจี้เขา
เตีย
เออจี้เขาใส่เพิ่นบ่เอาข้าวจังซี่ดอก
เออพอก็ได้กินด้วยแม่ปลา
ทุกมื้อนี่เพิ่นเอาข้าวจังซี่
ข้าวเหนียวจี้ให้มันนี่นะแล้วก็มาตำมันบ่แม่ปลาหอมหอม
อืม อืม ทำให้มันแหลก
แต่คือบ่เฮ็ดคือเราสินะ
ขี้คร้าน
เตีย
เอาความมักง่าย
หอมหอมเด้
มึงคือบ่เฮ็ดมึงคือเรียกบอกตะกูแท้ แนวใดก็ได้ เฮ็ดให้กูเบิ่งจักอย่างแหน่เป็นหยัง
ข้าวข้าวเหนียวจี้เป็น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 ปั้นเลยติแม่ป้า
อืม ที่มันก็น้ำมันก็อืด หน่อยสันด้วยเนาะ มันก็เป็นแคนอื่นตื้นสันด้วย มันบ่มีน้ำ
อ่อม อ่อมหอยจ้ะ
เอาพริกมากูซอยใส่ดู กูบ่ตำดอกกูสิ
อ่าแล้วสิ เด็ดบักพริกใส่เอาจ้ะ
ตำแล้วมันเผ็ด
แล้วย่านมันเผ็ดอะซั่น
กินพริกบ่ได้เนาะ
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็หอมจ้ะ ใส่แตะตะไคร้สิแม่ป้า
เอาก็ใส่ตะไคร้ใส่ผักอีตูใส่ <coughs> ผักปังสันด้วย
แอนแล้วได้บัดนี้เขาเขา
เอาสุกแล้วก็ผักใส่สันด้วยมัน ผักอีตูก็ผักปัง
เขาเบียร์จ้ะเขาเอิ้นเขาเบียร์
ผักอีตูก็ผักปังใส่บัดเนี่ย
ผักอีตูผักปังแค่นั้น
สุกแล้วก็เสียมเบิ้งสันด้วย จางมันเค็มก็ปรุงเอาสันด้วย เบิ่งน้ำเล้าจะเกลียดอก
นี่จ้ะหอมคือละแขนอันตันแล้วจ้ะ
มันเย็นมันก็แทนไปก็นี่สันด้วย
แขน
อันนี้มันบ่ทันเย็นมันร้อนอยู่มันก็ เหลียวสันด้วย
อืม ผักปังนั่นนะจ้ะกับผักอีตู
ซีมันก่อนมันจางมันเค็ม
คุณละจ้ะ ปรุงชิมรสปรุงตามใจชอบ บ่พอนางกับปลาแดกโอ้ยหอมผักปัง
ร้อนประแดก ได้ประแดกอีกน้อยก็
เรียบร้อยจ้า เดี๋ยว